นึงออกตรวจก็หมดแล้ว อย่างช้าเลยขับประหยัดประหยัดก็อยู่ได้สักสัปดาห์ที่สามของเดือนไม่เกินนี้ หลังจากนั้นทำยังไงคะท่านประธาน หลังจากนั้นใครเข้าเวรและน้ำมันหมดก็ต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่าย เมื่องบหลวงมันไม่พอขนาดนี้ก็ต้องไปหารายได้พิเศษช่องทางอื่นค่ะ ช่วงไหนโชคดีหน่อยก็ได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจากการไปเช็คชื่อที่จุดตรวจตู้แดงที่ตำรวจจะต้องตรวจตาบริการประชาชนในจุดเสี่ยง พอได้เป็นสินน้ำใจมาเติมน้ำมันบ้างเป็นครั้งบางคราว จุดละห้าร้อยบ้างจุดละพันบ้าง เหมือนกับว่าตำรวจจะต้องไปหวังเอาที่น้ำบ่อหน้า หารับทิปจากการไปให้ความคุ้มครองดูแลประชาชนแบบเป็นกรณีพิเศษ บางครั้งตู้แดงไม่พอมีตู้ดำด้วยนะคะ นี่เท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องทางให้มีการเรียกรับประโยชน์หรือไม่ เรามาดูกันที่ค่าอุปกรณ์ งบประมาณก้อนนี้จะถูกใช้หมดไปตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีแล้วสำหรับงบประมาณปี หกเจ็ด มีการส่งคำขอไปที่สำนักงบประมาณถึง หกสิบจุดสอง ล้านบาท รัฐบาลจัดสรรให้เพียง สามสิบห้า ล้านบาท ครึ่งต่อครึ่ง เมื่อหารเฉลี่ยสถานีตำรวจทั่วประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานี จะตกอยู่สถานีละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อปี เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก เพราะมันเหลือไม่ถึง สองพัน บาทต่อเดือน พูดกันให้เห็นภาพนะคะ ซื้อกระดาษมาทำสำนวน สี่ ลังก็หมดแล้ว ยังไม่ได้หมึกเครื่องปริ้นเลยนะคะ ซ้ำร้ายไปมากกว่านั้น ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ยังมีเงินเดือนและสวัสดิการไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอีกด้วย ตัวชี้วัดที่เห็นชัดที่สุดนะคะ คือหนี้ตำรวจ ถ้าเรามัวแต่วัวหายแล้วล้อมคอกไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแบบนี้ จะแก้หนี้กันจริงๆได้กี่โมง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมีปัญหาการเงินรุมเร้าจากโครงสร้างที่กดทับเช่นนี้ มองหาแสงสว่างที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่เจอ ก็ไม่พ้นที่จะเข้าสู่ด้านมืดค่ะ พึ่งพาผู้มีอิทธิพลอย่างกรณีคดีกำนันนก หรือเข้าสู่วงการเก็บสวยเรียกรับผลประโยชน์อย่างสวยทางหลวงที่เพื่อนสมาชิกสสวิโรจน์ลักขณาอดิศรเคยออกมาแฉ สวยผู้ต้องหาเยอรมันที่พัทยาที่เป็นข่าวดังเมื่อสองเดือนก่อน สวยทุนจีนสีเทาที่ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นมณฑลไทกัวไปแล้ว สวยบ่อนสถานบันเทิงผิดกฎหมายที่มีอยู่ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัด แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องออกมายืนแถลงข่าวหน้าซื่อตาใสว่าไม่มีไม่พบไม่เจอ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเหตุให้การบังคับใช้กฎหมายมีช่องโหว่ประชาชนหมดศรัทธาคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จึงไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปลำพังตำรวจเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะดูแลคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีได้ แล้วตำรวจจะเอากำลังและแรงที่ไหนไปดูแลประชาชนให้ดีคะ